นี่ครับทุกคนดูครับนี่คือลูกส้มโอนะครับตอนนี้ผมอยู่สวนส้มโอของบ้านไร่หมอนทองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูส้มโอนี่ขึ้นดกมากนี่ครับทุกคนดูนี่ครับขึ้นเยอะออกลูกเยอะมากเลยครับปีนี้สวนส้มโอของบ้านไร่หมอนทองนี่ครับทุกคนครับ ลูกนี่กำลังออกอย่างสวยเลยครับตอนนี้ก็เริ่มห่อแล้วนะครับช่วงนี้ ก็นี่ครับดูครับทุกคนที่ออกลูกเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับตอนที่เขาห่อเอาไว้แล้วนะครับนี่ครับนี่ ถุงสีฟ้าๆนี่นะครับที่เขาห่อนี่เพื่อป้องกันแมลงวันทองนะครับเพราะว่าแมลงวันทองมันอาจมันอาจจะมาต่อยได้แล้วทำให้ผลผลิตของเราเสียนะครับนี่ครับนี่ครับเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าลูกนะครับต้นนี้ที่ห่อไว้ลูกนี้ใหญ่มากๆครับนี่ทุกคนดูอันนี้คือที่เขาห่อไว้นะครับ เอาละครับตอนนี้ครับทุกคนครับทุกคนลองฟังดีๆครับตอนนี้ครับเหมือนจะมีเสียงอะไรสักอย่างครับนู่นครับตรงนู้นครับทุกคนดูบินมาแล้วนี่ครับตอนนี้ทางบ้านไร่หมอนทองนะครับกำลังใช้โดรนพ่นน้ำหมักปลากับอ่าฮอร์โมนนะครับฉีดให้กับสวนส้มโอนะครับนี่เลยครับนี่กำลัง พ่นฉีดอยู่ก็ตามที่ทุกคนได้ร้องขอกันมานะครับว่าอยากเห็นโดรนนำเอาไปฉีดสวนส้มโอนะครับวันนี้ครับผมก็จะพาไปดูครับว่าเอาโดรนฉีดสวนส้มโอเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ นี่ครับทุกคนดูครับบินมานู่นแล้ว สวนส้มโอทั้งหมดนี้คือประมาณยี่สิบสองไร่นะครับเราก็ใช้โดรนในการฉีดปุ๋ยให้กับ ต้นส้มโอครับมันจะทำให้ใช้เวลาได้อย่างรวดเร็ว นี่ครับทุกคนดูครับตอนนี้เขาก็กำลังจะเอาโดรนลงมาเติมน้ำหมักต่อนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการทำการใช้เทคโนโลยีในการทำเกษตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสัมภาษณ์นะครับนี่ทำงานมานานยังครับ
สองปีแล้วครับ
ว้าวสองปีนะครับนี่ครับทำนานมากครับตอนนี้ครับเขาก็เพิ่มน้ำหมักปลาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะนำไปบินขึ้นต่อ โอเคครับอันนี้คือสวนส้มโอของบ้านไร่หมอนทองนะครับมีเนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับไร่นี้ครับเป็นไร่ส้มโอนะครับเดี๋ยวเราก็จะมี ภาพมุมสูงให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วเราก็จะเอาโดรนตัวจิ๋วนะครับตามบินถ่ายโดรนตัวใหญ่ขณะที่เขากำลังพ่น น้ำหมักปลาหรือปุ๋ยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับในการเอาโดรนมาฉีดสวนส้มโอของบ้านไร่หมอนทองครั้งนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมนำโดรนไปฉีดสวนอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ้านไร่หมอนทองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ